โลกเสมือนจริงจะใช้งานได้อย่างสมบูรณ์แบบ จะทิ้งโลกจริงไปแล้ว
ว้าว
เอ้ยถ้าเราจะทำ Metaverse เนี่ย สิ่งแรกเลยที่เราต้องทำคือมันต้องสนุก มันต้องเป็น daily life มันต้องกลับเข้าไปทุกวัน
ค่ะ
มันต้องกลับเข้าไปเล่นได้บ่อยๆ
ค่ะ
โดยเขาไม่รู้สึกเบื่อ
ก็คือมันจะไม่ได้มีแค่แบบ เอ้ย เราซื้อที่ดิน เราไปทำ marketing นะ เราไปสร้าง branding นะ แต่
ใช่
สนุกด้วย สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่งาน Blockchain Thailand Genesis ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากจะเสียโอกาสในการหาเงินในโลกปัจจุบัน หรือว่าไม่อยากมานั่งเบื่อกับการที่จะต้องคอยเดินตามคนที่มาก่อนแล้วก็กอบโกยของที่ต้นทุนถูกกว่าไปแล้ว หรือว่ามานั่งเบื่อว่าทำไมบรรพบุรุษของฉันถึงไม่ซื้อที่ดินแถวสาทรทองหล่อไว้ตอนที่มันถูกๆ วันนี้เหมือนกับว่าจะมีโอกาสได้เริ่มใหม่เลยนะคะ เพราะว่าโลก Metaverse โลกดิจิตอลมันกำลังเริ่มขึ้น เดี๋ยวเราลองไปดูกันค่ะว่า Metaverse เนี่ยมันเป็นยังไง ไปดูกันค่ะ
เชื่อมโลกนี้ มาไว้ด้วยกัน ย้ายคนย้ายทุกสิ่งทุกอย่างจากโลกจริงมาสู่โลกเสมือนจริง ปี สองพันสามสิบ โลกเสมือนจริงจะใช้งานได้อย่างสมบูรณ์แบบ ปี สองพันสามสิบ เนี่ยจะเป็นปีที่คนส่วนใหญ่บนโลกเสมือนจะทิ้งโลกจริงไปแล้ว
ว้าว
คือจะไม่รู้เลยว่าเขาเป็นใครในโลกในโลกแห่งความเป็นจริง คนคนนี้เล่นกีตาร์เก่ง ร้องเพลงเก่ง อยู่ในนี้เป็นอวตารมาร้องเพลงมาเล่น แฟนคลับอยู่ในโลกเสมือนจริงนี้ โดยที่ไม่รู้เลยว่าตัวจริงเขาคือ
อิสระให้คนเป็นอะไรก็ได้มากขึ้น
ใช่ในสิ่งที่อยากเป็นที่ในโลกแห่งความเป็นจริงไม่ตอบโจทย์
หน้าตายังไงก็ได้ skill ไหนก็ได้
ใช่ใช่มันเป็นการแสดงตัวตนในโลกเสมือนจริง ซึ่งคนในโลกเสมือนจริงคนอื่นๆ ก็มาเชิดชูเขามาทำอะไรเขามาแสดงตัวตนอย่างนี้ ความเป็น popular ความเป็นเซเลบจะเปลี่ยนไปจะเปลี่ยนไปจากโลกความเป็นจริงที่เราอาจจะเห็นหน้าตาเราอาจจะเห็นบุคลิกอีกแบบหนึ่งมาในโลกเสมือนจริงก็อีกแบบหนึ่งอันนั้นน่ะคือภาพของ สองพันสามสิบ ที่เราจะเห็นสิ่งที่ทุกคนควรจะทำคือถ้าไม่กลัวตกยุคนะ
ค่ะ
เราต้องเอาโลกธุรกิจของความเป็นจริงของเราเนี่ยย้ายเข้ามาในนี้ให้ได้ ถ้าเราไม่ย้ายเราตกขบวนแน่นอน วิธีการย้ายเริ่มต้นจากง่ายๆ คุณมีธุรกิจอะไรที่คุณภาคภูมิใจ คุณมีโรงแรมที่คุณมั่นใจว่าสถาปัตยกรรมคุณสวยมาก คุณทำเป็น เอ็น เอฟ ที ซะ คุณเข้ามาอยู่ในนี้ซะ
อือฮึ
เมื่อคุณเข้ามาอยู่มาตั้งรกรากไว้ตรงนี้แล้วเนี่ยเราจะค่อยๆ connect คนอื่นเข้ามา ทั่วโลกจะมองเห็นจากตรงนี้ มันเป็นการโฆษณาเชื่อมไปสู่โลกแห่งความเป็นจริง ในยุคแรกๆนี้ เชื่อมเข้ามาโลกความเป็นจริงค่อยๆเชื่อมเข้ามา แล้วถึงเวลาปุ๊บถึงวันนั้นจริงๆโลกเปลี่ยนผ่านจริงๆ จะได้อยู่ใน Metaverse ได้โดยที่ไม่ตกยุคตกสมัยของใคร อนาคตเราจะกลายเป็นโซเชียลมีเดีย
ค่ะ
ที่เชื่อมทุกๆเมืองเข้ามาสู่ด้วยกันบน sandbox
ผมชื่อแพทนะครับ
ค่ะ
เป็นเอ่อ Legal and Compliance Officer เป็นฝ่ายกฎหมายของบริษัทมูก้าครับผมที่เป็นคนดูเรื่องของ Crowntoken ครับผม
โอเค คุณแพทเนี่ยอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าเราได้มี Crowntoken เนี่ยค่ะ มันจะเพิ่มอรรถรสในการรับชมความบันเทิงของเรายังไงบ้างคะ
ต้นทุนในการทำหนังเรื่องนึงเนี่ยมันสูงมาก แล้วไม่มีไม่กี่คนเท่านั้นแหละที่จะมีเงินทุนมากมากมายมหาศาลที่จะมาสร้างหนังถูกไหมครับ
ค่ะ
barrier to entry ค่อนข้างสูงถูกต้องไหมฮะ
อ่าฮะค่ะ
ทีเนี้ยด้วย Crowntoken เนี่ยครับมันก็คือจะให้พลังสำหรับคนที่ถืออะครับในการมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์ตัวละครดีไซน์อะไรพวกเนี้ยครับ เช่น
โอ
ยกตัวอย่างว่าโดราเอมอนว่าเอ้ยโดราเอมอนน่ะอยากจะมีของวิเศษอะไรเป็นแบบไหน
้ ค่ะ
หรืออยากจะให้โดราเอมอนหน้าตาเป็นยังไงสีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ออกแบบหน้าโดเรมอนใหม่ได้เหรอคะ
ใช่ครับ ก็คือเหมือนกับบริษัทเราเนี่ยเอ่อภูมิหลังเนี่ยเป็นบริษัทที่ทำเรื่องของภาพยนตร์อยู่แล้ว ทีเนี้ยเราก็เลยเอ่อ leverage ตรงเนี้ยด้วยการโอเควาดเป็นดีไซน์ออกมาสัก สาม ตัวเนาะเป็นตัวละครโดเรมอนแบบ A
อ๋อ
แบบ B และแบบ C แล้วผู้ถือนะครับสามารถเลือกได้เลยว่าเออเขาอยากให้ออกมาเป็นแบบ A B C หรืออยากให้หนังเรื่องไหนออกมาก่อน
อ๋อ แล้วเปลี่ยนเนื้อเรื่องได้ไหมคะ
ครับก็อาจจะมีให้โหวตเป็น scene plot หรือ scenery อาจจะเป็นแบบว่าเอ้ยอยากให้พระเอกเนี่ยไปเจอ scene ที่ หนึ่ง ที่ สอง หรือที่ สาม อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็สำหรับผลโหวตที่ได้รับคะแนนโหวตมากที่สุดเนี่ยทางเราก็จะเอาไปพิจารณาต่อว่าโอเค ในเมื่อผู้คนเนี่ยต้องการดีไซน์แบบนี้พล็อตแบบนี้ story แบบนี้ดีไซน์แบบนี้ เราก็จะไปพิจารณาต่อว่าเออจะทำเป็นแบบไหนอะไรครับครับใช่ครับ
Win-win ทั้งคนดูทั้ง business เลย business ก็คือทำหนังได้ตรงใจคนดู คนดูก็แบบฉันมีโอกาสได้แบบเลือกในสิ่งที่ฉันอยากจะดู
ใช่ครับใช่ เหมือนกับได้เป็น mini producer ครับได้มีส่วนร่วมว่าเอ้ยอยากจะให้แบบหนังเนี่ยเดินเป็นหน้าไปในทางไหนอะครับผม
ชื่อปอนะคะเลตาพิพัฒน์โยกุลค่ะ เป็น event lead ของ Guildfi ค่ะ
คุณปอคะ เวลาเล่นเกมเนี่ยค่ะ มันสามารถเป็น investment ได้ไหมคะ เราทำเงินจากเกมได้ยังไงมั่งอะคะคุณปอ
อืม จริงๆ แล้วเนี่ยมันก็จะมี สอง อย่างเนาะเวลาเล่นเกมนะคะ ก็คือ หนึ่ง เวลาคนเล่นเกมอะค่ะ เขาจะสามารถซื้อ item
ค่ะ
แล้วก็เล่นเอง
อ่าฮะ
อ่าเก็บไว้เองเพื่อสะสมเหรียญหรือสะสม item ต่างๆ แล้วก็เอามาสร้างรายได้ในอนาคตกับสอง
ค่ะ
ค่ะ ก็คือจริงๆ เป็นโมเดลของ Guildfi ด้วยที่เราลงทุนในเกมต่างๆ ใน item เอ็น เอฟ ที ต่างๆ นะคะ เพื่อให้คนเนี่ยมาเช่า อ่าแต่ว่าเราไม่ได้คิดค่าเช่านะ
อ๋อ
ก็คือเหมือนเป็นแบบว่าให้เอาไปเล่นเลยแล้วก็คือรายได้เนี่ยเราจะมาแบ่งสัดส่วนกัน
ค่ะ เออ โอ
อ่าระหว่างผู้เล่น้กับเจ้าของ
อย่างสมมุติว่าตัวหนึ่งแพงมากไหมคะเอาตัวแพงๆเลยแพงขนาดไหนคะ
สมัยนั้นต้องแบบอาจจะย้อนไปถึงสมัย Axie ถ้าเคยได้ยินเนาะถ้า
โอเคโอเค เออ
Axie เนี่ยตัวหนึ่งมันก็จะมีที่แพงๆมากอาจจะประมาณ สี่ถึงห้าหมื่น
อ๋อเราซื้อสี่ห้าหมื่นมาเก็บไว้แล้วปล่อยเช่า
ใช่ ถูกต้องเราก็เอา สี่ถึงห้าหมื่นตัวนั้นนะคะเอามาให้ผู้เล่นของ community เราอะค่ะ เป็นคนเล่น
อ๋อ
ใช่ แล้วก็สัดส่วนรายได้เนี่ยยิ่งตัวแพงก็จะสามารถทำรายได้ได้สูง
มันมีคนที่เล่นเกม
เลย
Play to Earn เป็น full time ไหมคะ
สมัยก่อนมีเขาก็ออกจากงานเลย
ทำเงินได้เยอะไหม ค่ะ
ออกจากงานแล้วก็มาเล่นเกมเลย ทั้งวี่ทั้งวันอาจจะเล่นหลาย ๆ เกมก็ได้ ไม่ใช่แค่เกมเดียว แต่สมัยนี้เนี่ยก็
อ่ะ
drop ลงเรามา work to earn กันดีกว่าค่ะ
Work to earn กันก่อน เนี่ยนะคะ อย่างอันเนี้ยค่ะ เป็นเกมที่พวกเราเล่น ๆ กันเนี่ยนะคะ สามารถซื้อที่ดินนะคะ เอามาทำกำไร เอาไปปล่อยเช่า เอาไปทำมาหากินอะไรได้เลย หรือว่าจะสามารถ play to earn ก็คือได้เงินด้วยวิธีอีกเยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันค่ะ
แม็กครับก็เป็น Marketing Manager ของตัว Bitkub Chain นะครับ
แล้วความโดดเด่นของเขาอะค่ะ เพราะว่าก็มีคนทำ Metaverse เยอะเลยอย่างของ Bitkub นี่มันจะโดดเด่นในด้านไหน
ใช่ฮะ
ถ้าคนเข้ามาเขาจะได้อะไรบ้าง
จริงๆ ถ้าถ้าเรากลับมาดูการพัฒนา Metaverse ของโลกเนี้ยที่มันผ่านมานะครับ
ค่ะ
แล้วก็น่าจะเริ่มเห็นได้ชัดแล้วว่าเอ่อ Metaverse ที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้คนแค่ experience แค่ให้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในนั้น มีการนำเอ่อ branding หรือโฆษณาต่างๆ ไปขึ้นนั้นเนี่ยมันเป็นแค่เขาเรียกอะไรอ่ะเป็น stage ที่ทำให้คนแค่ experience วันหนึ่งคนก็จะรู้สึกว่าเขาไม่จำเป็นต้องกลับเข้าไปทุกวัน
อ่าฮะ
เมื่อปริมาณคนเข้าไปใน Metaverse น้อยลงน้อยลง มันก็เหมือนกับ demand นะครับเพราะฉะนั้น Media Ad หรือโปรเจกต์ต่างๆ มันก็จะไม่สามารถโตได้ถ้าปริมาณคนเข้าไปใช้งานน้อยลง มันก็เป็นจุดที่ทำให้เราตระหนักว่า เอ้ยถ้าเราจะทำ Metaverse เนี่ย สิ่งแรกเลยที่เราต้องทำคือมันต้องสนุก มันต้องเป็น daily life มันต้องกลับเข้าไปทุกวัน
ค่ะ
มันต้องกลับเข้าไปเล่นได้บ่อยๆ
ค่ะ
โดยเขาไม่รู้สึกเบื่อ
ก็คือมันจะไม่ได้มีแค่แบบ เอ้ย เราซื้อที่ดิน เราไปทำ marketing นะ เราไปสร้าง branding นะ แต่
ใช่
สนุกด้วย
เราจะเข้าใจว่าสำหรับ entertainment มันเป็นสิ่งที่สามารถ draw คนได้ แล้วเราคิดว่าการเอาเทคโนโลยีผนวกกับ entertainment บวกกับ professional ในเรื่องของงาน visual อย่าง เอ็กซ์ อาร์ บี Studio ซึ่งเป็นบริษัทหนึ่งของเครือบริษัทของ The Monk Studio เนี่ย
ค่ะ
ก็เป็น สาม สิ่งที่ประกอบกันมาเป็น Bitkub Metaverse นะ เพราะฉะนั้น visual ต่างๆ มันจะดูมุ้งมิ้งนุ่งนิ่งน่าน่ารัก น่าสนใจจะให้คนรู้สึกว่า เฮ้ย เห็นแล้วแบบสะดุดตา
อ่า
มันจะไม่ดู มันจะไม่ดูเป็นเหมือนแบบ very tech จ๋า แต่มันจะดูเป็น
โอเค
animation
อยากเห็นอยากเข้าไปเล่นแล้วอ่ะ ถ้า
อ่า คิว หนึ่ง ปีหน้า น่าจะเป็นช่วงที่เราจะเปิดให้ Public สามารถจับจองที่ดิน
อืม
เพื่อสร้างบ้านเพื่อทำธุรกิจกันได้
ต้องบอก Space Bar มาซื้อที่
มาซื้อด้วย อ่าแล้วอาจจะต้องมาพร้อมไอเดียที่ว่า
แล้ว
เอ๊ะ อยากจะทำอะไรนะบนนี้ เพราะว่าต้องบอกอย่างนี้ครับ เออสิ่งที่เราทำเนี่ย เราทำ as a partner กับ business เนาะ เราอาจจะไม่แบบตามใจทำ
ค่ะ
business ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า เฮ้ย ฉันอยากมาสร้างนู่นนี่นั่นบนนี้ แต่ถ้าสุดท้ายเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์การใช้งานหรือตอบโจทย์ทำให้คนที่อยู่ใน Metaverse รู้สึกอยากกลับเข้ามาอีกเนี่ย เราก็จะไม่แนะนำ แล้วเราก็อาจจะแบบไม่ได้ accept ใน business นั้นเนาะ
โอ้ยไม่ใช่ว่า business ไหนก็ได้จะเข้ามาได้นะคะ
ใช่ ครับ
คือถ้าเกิดว่ามาอยู่แล้วไม่ได้แบบ draw มาช่วย draw คนเข้ามา
ถูกครับ
ไม่เอา วันนี้เราก็คงจะได้เห็นคอนเซปต์ของการ merge กันระหว่างโลกเสมือนจริงกับโลกดิจิทัลของ Metaverse แล้วนะคะ จากนี้ก็คงจะต้องค่อยๆ เปิดใจเรียนรู้แล้วก็ขยับตัวเองเข้าไปในโลกดิจิทัลกันแล้วค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะ ดูแล้วอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจว่าเอ๊ะแล้วฉันจะเข้าไปยังไง หรือว่า Metaverse มันยังไม่ค่อยเข้าใจไม่เป็นไรค่ะ ถ้ายังไงเดี๋ยวติดตามข้อมูลเกี่ยวกับ ModernBusiness กับทรายกันต่อได้ค่ะที่ SPACEBAR วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย